ครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับ วันนี้มีหนังสือมานำเสนอชื่อว่า The Magic of Thinking Big The Magic of Thinking Big หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก หนังสือชื่อว่า The Magic of Thinking Big คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก เขียนโดยเดวิด เจ ชวาร์ต เดวิด เจ ชวาร์ตนะครับ เรียบเรียงโดยดร.นิเวศ เหมวชิราภรณ์ ดร.นิเวศ เหมวชิราภรณ์นะครับ เขียนโดยเดวิด เจ ชวาร์ตนะครับ วันนี้เขามานำเสนอนะครับ บทที่ 1 ของเขา เขาเขียนว่าอะไรรู้ไหม เขาเขียนว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แค่คิดมันก็ทำได้หรือ แค่คิดก็เป็นไปได้หรือ แค่คิดก็สำเร็จหรือ เขาบอกนะครับว่าจินตนาการของมนุษย์เราเนี่ย หรือว่าพลังบางอย่างที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเนี่ย มันมีพลังมาก มันมีอิทธิพลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของมนุษย์อย่างมากมาย ซึ่งฝรั่งเขาค้นพบสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าเราคนไทยยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้นะครับ เขาถึงมีอะไรฮะ สามารถที่จะทำความสำเร็จอะไรต่างๆ ได้อย่างมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ สังเกตไหมครับว่าบางครั้งเนี่ย เราทำอะไร ถ้าเราทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว จิตใจเราท้อแท้ จิตใจเราท้อถอย จิตใจเราหมดหวังเนี่ย เราจะรู้สึกเหนื่อยไวนะ แต่ถ้าวันใดเรารู้สึกกระชุ่มกระชวย กระปรี้กระเปร่า อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย บางครั้งเหมือนกับเรามีพลังพิเศษอย่างนั้นแหละ ทำอะไรก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับ ทีนี้ข้อที่ 1 เขาบอกว่า <coughs> คุณคิดว่าคุณสำเร็จ มันก็จะสำเร็จ แต่ต้องพูดบ่อยๆ นะฮะ คิดว่าสำเร็จต้องสำเร็จ เช่นเราเป็นนักการตลาด เราอยากทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราอยากขายเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราอยากนำประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราก็นำเสนอ และเราก็พูดอย่างฉะฉาน พูดอย่างมีความมั่นใจ พอพูดอย่างความมั่นใจ มันก็ทำให้เกิดพลัง อันที่สองคือ เราเก่งกว่าที่คิด หมายความว่าเวลาเราพูดกับตัวเอง เราก็ต้องปลอบใจตัวเองบ่อยๆ ว่าเราเก่งกว่าที่เราคิด ถ้าเราไม่เก่งเรามาไม่ถึงขนาดนี้หรอก อะไรเงี้ยนะ ถ้าเราก็เป็นการปลอบใจตัวเอง ให้กำลังใจกับตนเองนะครับ อันที่สามคือ เราคิดว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ครับ วันนี้ก็นำเสนอประเด็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเราคิดได้ เราทำได้ เราสำเร็จได้ เขาก็คน เราก็คน ถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกอย่างมันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ สวัสดีครับ